โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับพวกผม SacrificeGamer คนเดิมนะครับ เพิ่มเติมก็คือวันนี้เราก็กลับมากับ FIFA ยี่สิบ Manager Season ที่สาม part ที่ สาม แล้วนะครับผม มาแล้วก็มาลุยกันต่อจากคราวที่แล้วเลยนะครับคุณผู้ชมนะ ซึ่งผมนี่ต้องการปีกขวานะ แล้วผมก็หาไว้ละ ซึ่งที่คุณผู้ชมคอมเมนต์มาครับ มีดาวรุ่งดีๆเยอะแยะนะ แต่ราคาผมบอกเลยว่าโคตรแพงฟิลโฟเดนนี้ ใครอีกก็ไม่รู้เยอะแยะครับ ทั้งของเลสเตอร์ของอะไรอย่างเงี้ยแม่งยี่สิบล้านสามสิบล้านทั้งนั้นเลย เดี๋ยวนี้ดาวรุ่งราคาแม่งก็สูงเหมือนกันนะ โอเค มาครับ ซึ่งตอนนี้ผมมองไว้แล้วนะว่าผมว่าจะเอาเอ่อแอนดรอสทาวเซนนะครับ เพราะว่า ตัวนี้นี่ราคาไม่สูงมากนะครับ เพราะว่า ได้ลอง test ลองอะไรดูแล้วนะครับ ราคาไม่แพงมากแล้วก็ สามารถเอามายืนช่วยได้ครับ ในทางด้านของปีกขวานะครับเดี๋ยวนะเขายืน อาร์ เอ็ม อาร์ ดับเบิลยู ได้นะครับ ผมเลยคิดว่าจะเอาทาวเซนมายืนก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพอมีเงินแล้วเดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนหรือยังไงครับ เพราะตอนนี้ทาวเซนก็อายุยี่สิบเจ็ดใช้ได้ประมาณแบบ สองสาม ซีซั่นนะอยู่ได้สบายๆนะครับ โอเค เราไม่ดูอะไร stat อะไรแล้วกันนะครับ เราไปก่อนแล้วกัน ยังไงเราก็ต้องคว้าตัวนี้ไว้ก่อนนะครับสำหรับ Andros Townsend ครับ ไปครับ let's go มาครับสวัสดีครับปู่รอย มา ขอซื้อตัวกันหน่อยฮะ ผมจะใส่ แลกตัวไปด้วยนะครับสำหรับการเปลี่ยนตัวครั้งนี้ ไม่รู้ว่าคนนี้จะได้สักเท่าไหร่ครับอายุสามสิบเอ็ดละเอาไปอะไม่ได้ใช้น่ะ นี่ครับเห็นไหมเขาต้องการ นั่นกะแลกตัวกับเงินอีกแค่ประมาณอ่าสิบเอ็ดล้านนะครับ ซึ่งเราก็จะ กดราคาเขาอะว่างั้นเถอะ <laughs> ไม่ได้กดราคาหรอกก็ขอลดหน่อยละกันนะครับสำหรับ การเงินของทีมเราในตอนนี้นะผมว่า เท่านี้แหละประมาณนี้นะฮะ โอเคเราขอใส่ไปสักเก้าล้านแล้วกันได้ไหมครับปู นะครับให้ผมหน่อยนะ นี่ฮะเขาขออยู่ที่เก้าล้านแปดนะครับสำหรับเอ่อทาวเส้นนะ ไม่ได้ครับคุณปู่ยังไงผมก็ ขอเก้าล้านนะครับ โอเคนะครับคุณปู่นะ โอเค ได้ครับในราคาที่เก้าล้านครับทาวเส้นแลกกับเอ่อนักเตะเราอายุสามสิบที่ไม่ได้ใช้ไปแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับ โอเคครับมาเรามาคุยกันเรื่องสัญญาเลยครับ ทาวเส้นจะต้องการค่าเหนื่อยเท่าไหร่หวังว่าจะไม่สูงมากนะเนี่ย มาครับมาทันเซอร์หน้านี่ยิ้มแย้มเลย สวัสดีครับทั้งสองคนมาฮะนั่งก่อนเลย โอเคเรามาคุยกันเรื่องเอ่อหน้าบทบาทนะครับในทีม เราให้เขาเป็นตัวจริงเลยนะครับเพราะว่าเราต้องการเอามายืนตัวจริงอยู่แล้วฮะไนท์ยืนไม่ไหวครับ โอเคต้องการให้คุณเข้ามาเป็นตัวจริงของทีมฮะได้ไหม โอเคเขาต้องการแบบนั้นอยู่แล้วนะครับ สัญญาของเขาที่ต้องการคือสามปีนะครับ ก็สามสิบเนาะโอเค แล้วถึงตอนนั้นเดี๋ยวเราค่อยต่อหรือยังไงก็เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะฮะ แล้วก็ไม่ใส่นะครับ ค่าฉีกสัญญานะฮะ โอเคค่าเหนื่อยนี่ ผมขอเขาสักสามหมื่นแล้วกันนะครับสำหรับค่าเหนื่อยครั้งนี้นะฮะ เขาจะยอมหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูครับหรือเขาต้องการโบนัสอะไรเดี๋ยวเขาก็พูดกลับมาเองครับ โอเคเขาต้องการอยู่ที่ สามหมื่นสองพัน นะครับแล้วก็ signing bonus อยู่ที่ สามแสน นะครับแล้วก็เล่นสิบนัดครับได้เงินอีก สามแสน นะฮะ อืม งั้นเราต้องช่วงนี้การเงินไม่ค่อยนั่นนะขอลดแล้วก็ สิบห้านัดละกัน โอเคได้ไหม อ๋อลดมาอีกฮะสามสามหมื่นหนึ่งค่าเหนื่อย อ๋อยังไงเขาต้องการสิบนัดนะครับ อ่ะให้เขาแล้วกันนะในน่าจะเป็นสิ่งที่เขาต้องการนะโอเคไป accept ครับผมว่าจุดนี้นี่ยังไงก็ต้องเอาเขาไว้ก่อนนะไปเลยครับ สุดยอด ได้ทาวเส้นมาแล้วครับพี่น้อง โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้ทีมเราก็จะเป็นประมาณนี้นะครับซึ่งเราได้ทาวเส้นมาแล้วแล้วก็อีกอย่างครับผมเปลี่ยนเบอร์เวรูนี่ให้แล้วนะครับเป็นเบอร์สิบนะคุณผู้ชมขอกันมาเยอะมากเลยนะครับให้เปลี่ยนเบอร์รูนี่นะ ผมก็เปลี่ยนให้แล้วครับคุณผู้ชมมา แล้ววันนี้ครับเรามาลุยกันต่อเลยครับในส่วนของอา final นะครับในศึกอา European International ครับนะหรือ Pre-Season นั่นเอง โอเคไปพร้อมแล้วเราลุยกันเลยครับ โอเคทีมวันนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับเราจะมาลองทาวเส้นกันครับมาดูว่า ทีมจะทางด้านกราบขวาที่จะดีขึ้นแค่ไหนนะครับคุณผู้ชม ไปครับ โอเคครับคุณผู้ชมมาเตรียมตัวกันให้ดีครับเรามาอยู่กัน ที่
Hi everybody, welcome to this wonderful setting in Milan, the San Siro.
ไหนวะเนี่ย เดี๋ยวอยู่ที่ ซานซิโร่นะครับ ไปฮะ final ละรอบ
Martin Tyler here along with Alan Smith.
ชิงฮะเรามาเอาถ้วยหน่อยเผื่อเราจะได้โบนัสไปซื้ออีกสัก
European International Cup final is coming right up.
ตัว นะครับไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ
Vitória Guimarães
นี่ครับรู นี่เป็นกัปตันครับพร้อมใส่
against Derby County.
Yeah, I mean, pre-season or not, always nice to start off on a winning run, to lift a trophy, set a habit that you want to continue throughout the season proper.
เบอร์สิบนะไปเลยครับพร้อม แล้ว let's go นี่กัปตันเวนรูนี่ของเราครับ
So uh, a lot riding on the next ninety minutes.
นี่ครับพร้อมเบอร์สิบเป็นที่เรียบร้อยนะคุณผู้ ชม
Well, this is always the great moment. The ball's on the centre spot and we're all ready to go.
ยังไงรู นี่ก็เหมาะกับเบอร์ สิบนะ
They've got
ก็อย่าลืมนะคุณผู้ชม
natural wide players in that front three with a central striker.
ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ครับรบกวนนะครับรบกวนกด Subscribe ให้ผมหน่อยนะเพื่อ
I think that's the key, because those lads on the flanks, it's quite
เป็นกำลังใจในการทำคลิปนะฮะคุณผู้ชม นะ บอลมาที่โบเกลแทงไปต่อให้เท้าเส้นครับจังหวะนี้เท้าเส้นวิ่งแล้ว หลุดขึ้นมา
Promising forward play from them again.
ม้วนเข้ามาได้ครับจังหวะนี้เท้าเส้นดืดมาแล้วก็ลองยิงดูครับจังหวะนี้โอ้โห
And it's going to be a, a throw here.
โอ้อย่างเครียด อะไรวะเนี่ย เอาละโลตัด บอลได้ครับ
And it's gone out of play there.
แล้วได้บอลด้วย สุดยอดครับ บอลส่งมาที่ชินี่
A little bit risky, this manoeuvre of dropping off,
ออกมาให้โลส อยู่ที่ลอเรนครับ
because the ball, they could be in behind the back line.
แทงมาต่อให้แองเจลโกเมสจังหวะนี้เปิดเข้าไปให้ลูนี่ได้
Only partially clear.
อยู่อยู่ที่ฮัตโดสตันยิงโอ้โห โอ้ยหนึ่งประตูต่อศูนย์เลยครับจากทอมฮัตโดสตันครับ
May they get a second?
โอ้ยเจ้านี้แม่ง ซี ดี เอ็ม สายบุกจริงๆขนาดสองเท้าเลยนะฮัตโดสตันน่ะ โคตรโหด นี่ครับบอลจังหวะนี้ฮะแอ
Some might say he preferred to score
งเจลโกเมสเปิดมาให้รูนี่โดนตัดออกมาครับแล้วฮัตโดสตันจับไว้แล้วก็ยิงเลยครับ
This is all about
โอ้โห
Well, it's a goal
นี่ครับจับ ก่อนวอลเล่เข้าไป
replay over and over again, isn't it?
เลยครับ อย่างคม หนึ่งประตูต่อศูนย์ไปครับจากทอมฮัตโดสตันเนี่ยทันเซอร์ก็
It's been tight before that goal, but now the manager, he's so pleased because I reckon he feels his team could go on and win this.
ตบมือแล้วฮะ จังหวะ นี้ อ่า ยิง ขึ้นนำไปก่อนครับในนาทีที่สามสิบห้าครับสองประตูใน International Cup นะฮะ สุดยอดฮะ
And that has opened the scoring. one nil here.
เอาละบอลจังหวะนี้อยู่ที่ซาสโก เปิดเข้ามาแล้วจังหวะนี้โบเกิล
It's a good cross.
มงไว้ได้
Really away from the threat here.
บอลมาที่ลอเรนซ์ แล้วก็หมดครึ่งแรก เลยครับคุณผู้ชม
Well, the referee has signalled for half-time, and it's one nil here.
โอเค เรานำก่อนอยู่ที่หนึ่งประตูครับก็ยังดีฮะจังหวะนี้
It's been an excellent first half.
โอเคครับและนี่คือสถิติของครึ่งแรกนะครับคุณผู้ชมทางด้านของฝั่งตรงข้ามนะครับไม่มีโอกาสใดทั้งสิ้นนะครับฝั่งทางด้านของ Derby County ครับมีโอกาสยิงสองครั้งครับเข้ากรอบหนึ่งครั้งได้หนึ่งประตูครับฝั่งตรงข้ามนี่ของบอลอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับดาร์บี้นี่ของบอลอยู่ที่ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับฝั่งตรงข้าม tackle ไปสองครั้งครับแล้วก็ทางด้านของเอ่อดาร์บี้นี่ tackle ไปครั้งหนึ่งครับที่เหลือเท่ากันที่ศูนย์ครั้งนะครับที่ผมเรียกว่าฝั่งตรงข้ามนี่ไม่ใช่อะไรนะจำชื่อไม่ได้ครับ <laughs> โทษที โอเคครับมาตอนที่ครึ่ง หลังครับนี่ฮะชื่อทีมของฝั่งตรงข้ามอะไรกู
And here we go, the referee's blown his whistle, and we're off for the second half.
เอมาเรสอะไรวะน่ะ ไม่รู้จักเลย <laughs> บอลที่ชินี่ ส่งมาให้ฮัตโดซันจังหวะนี้มาที่เวนรูนี่ดืดมาแล้วก็ยิง
Huddlestone. Here's Rooney.
โอ้โห
Now, oh, what a disappointment, because that could have been the game for them.
กดแรงไป
Yeah, when you're on top, Martin, as you know, you've got to make the most of it.
โอ้ ยกดแรงไปหน่อย โอ้ โหบอลจังหวะนี้พุ่งขึ้นท้องฟ้าไปเลยรูนี่ขอโทษ โอ้ยดืดมาอย่างสวย บอลมาที่แองเจลโกเมส ครับ
Coming up on E A Sports,
ส่งมาให้ลอเรนซ์มาที่ รูนี่ครั้งครับรูนี่จังหวะนี้ส่งให้แอน
coverage of the E F L Championship fixture to Dart.
ดรอสทาวเซน
The chance is here.
ทาวเซน หมุนเข้ากรอบมาแล้วก็ยิง
He's
โอ้ยเรียบร้อยเลยครับจังหวะนี้
Makes the dream scenario. Time on your debut and take so much of the pressure off.
โอ้ยลงนัดแรกแล้วก็ยิงได้ครับแถมเป็นนัดชิงด้วยครับ
Well, it was a decent move and
นี่ฮะรูนี่ครับส่งให้ทาวเซนวิ่งเข้ากรอบมา
gets space in a fairly penalty area.
ก่อนที่จะหืมดืดแล้วก็ยิงเลยครับ โอ้ ไม่ธรรมดา
Let's see the replay now.
ฮะ โอ้โหยังเถื่อน ถือว่าใช้ได้เลยครับปีกมีประสบการณ์นะฮะคนนี้ สุดยอด
Just widen the
นาทีที่ห้าสิบสามครับสองประตูต่อศูนย์นะ
margin here to two nil.
บอลคืนไปที่แอนเดร
Andre Andre.
ส่งที่โบนาตินี่ เดวิสันครับแอนเดร
Just shows the opposition are able to predict the direction of this pass.
เอา แล้วโบนาตินี่จังหวะนี้ยิงโอ้โหแฮมเมอร์
Chance! That's an excellent stop from the keeper.
We all thought that was in, didn't we?
super save ครับผมจังหวะนี้ นี่ครับฝั่งตรงข้ามยิงมาอย่างแรงแฮมเมอร์ก็ปัดด้วยปลายมือครับเป็นนี่แม่งก็ super save เหมือนกันเนี่ย เอาละครับผมขอเปลี่ยนตัวหน่อยนะครับ
Well, Alan, it is the substitution now.
ขอพักทางด้านของทอม
Well, he's done his bit.
พัดโดสตันครับเหนื่อยมากแล้ว
He got the goal that put his team in the lead.
ฮะแล้วก็เอา
Can they hold that lead?
ซี ดีเอ็ม อีกตัวเข้ามานะครับตัวสำรองของ Derby County ครับ เอาละฝ่ายตรง
That, and they have done here.
ข้ามมีการเปลี่ยนตัวครับเอา วากาโซออกนะครับส่งตัว
Well, it's a fairly big transfer figure, forty million pounds or thereabouts.
สำรองลงมาแทนนะครับผม
And uh, I think this lad won't be affected by it, though.
ทาง ด้านดาร์บี้ทุ่มครับบอลอยู่ที่แอนดรอส
He'll uh, be able to concentrate on his football and show us what he can do.
ทาวเซน ส่งต่อ ให้โบเกิลครับ ส่งมาที่ทาวเซน
Townsend into the attacking third.
ทาวเซนตอก ส้นมาให้แอนเดรโกเมสครับคืนมาที่ ทาวเซนจังหวะนี้ทาวเซนดืดกลับมา
Back it goes to the back of his heel. Neatly done.
ดืดหลบมาก่อนจะยิงครับ
Oh, well, credit for the effort,
ฝั่งตรงข้ามแม่
the intention, but the technique was poor.
ง ตามเป็นนั่นเลยฮะตามติดเลยครับ ไม่ให้โอกาสได้ยิงง่ายๆครับ บอลอยู่ที่โกเมส ส่งต่อมาให้ที่ทาวเส้นดืดเข้ามาในกรอบจังหวะนี้โอ้โห
Townsend. He's nearly in the clear now.
หลุดแบบนี้ยิงติดยิงซ้ำอีกทีก็ติด
Done well. Danger not averted.
เชี่ยอะไรวะหน้า โอ้ยอย่างเหนียว บอลจังหวะนี้ออกข้างไปให้ซัสโก้ครับแทง ยาวๆมาจังหวะนี้อยู่ที่โลชินห้า
Steered through.
โลชินเปิดมาเอ้าจังหวะนี้โดนดิรออะไร
The chance the deficit here.
อ่ะ
Which he does! Well, maybe now, there's not much time left, but maybe they can find an equaliser.
โอ้ ย โดนทุกนัด นี่ ครับจังหวะนี้ฮะกองหลังเข้าพลาดครับก็เลย
And that's got to make the opposition extremely nervous now, that goal.
โดนยิงครับ โอ้โห
And here is another angle on that goal.
นี่ครับจับแล้วเขาก็หวดเลยฮะ เรียบร้อยสิครับรออะไร ไม่ต้องคิดมากแฮมเมอร์ <laughs> โดนทุกนัดอยู่แล้ว เอาละครับแล้วเป็นอีแวนเกลลิสกราโอ้โหชื่อนี่อ่านอย่างยาก ยิงให้ทีมฝั่งตรงข้ามครับ ตามมาที่หนึ่งประตูต่อสองครับผม
Off we go again, two one.
ใกล้จะหมด เวลาแล้วแล้วก็หมดเวลาครับ
Here's Andre Andre.
ผมโอ้โห
That's it. It's over. And they came here saying they wanted to get fit, but they wanted to win the tournament as well, and they've done just that.
อย่างน้อย นี่ เราก็ได้ถ้วยครับ ถึง
Yeah, they certainly have.
ตอนท้ายๆจะโดนบุกเยอะไปหน่อยก็
Yes, it is pre-season, but there's nothing like
สวยครับผม
gaining a winning habit on the verge of the big kick-off.
โอเครับถ้วย pre-season ครับ ความสำเร็จแรกของท่าน เซอร์กับอาดาร์บี้ครับคือถ้วยของ pre-season นั่นเอง
Well, maybe they will win bigger prizes. Certainly they'll be hoping to do that.
นะถือว่าเป็นโอกาส
But if you're in it, you want to win it.
ที่ดีนะครับ
And that's their Honour today. And it's been pretty competitive, Alan, hasn't it?
Yeah, it has, and the manager will be pleased about that.
สุดยอด อ้าว
Played at a good intensity.
กัปตันครับชูถ้วยหน่อยครับ
Well, a prize is a prize, and they're proud of this one.
เว้ ยถ้วยแรกครับผม
They'll be hoping for trophies of greater merit in the months ahead, but they'll go into those competitions with the scent of victory in their nostrils from this competition.
ลู นี่ไม่รู้จะเล่นอีกยาวแค่ไหนนะครับ แต่ตอนนี้นี่ เราต้อง ทำให้เขากลับมา เทพอีกครั้งหนึ่งครับ
Yeah, lovely moments these.
สำหรับเวนรูนี่
They'll be posted on social media before the players can get off the pitch.
เฮไปอีกครั้ง ไป
Well, you have to have the team photo. And they're getting ready for it now.
สวยครับสวย
Yeah, one of those lovely scenes that you'll hang on the wall back at home.
สุดยอด โอเคครับคุณผู้ชมสำหรับแชมเปี้ยนชิพนัดแรกครับเราก็เจอแฮดเดิลฟิลด์เลยนะครับ โอเคมา เรามาลุยกันเลยดีกว่าครับว่านัดแรกของแชมเปี้ยนชิพนี่จะเป็นยังไงนะครับคุณผู้ชมพร้อมแล้วก็ลุยกันเลยดีกว่าครับ let's go นักเตะที่ใช้ก็จะเป็นชุดนี้เลยครับชุดเดียวกับที่เราชนะนัดชิงในแชมเปี้ยนเอในเอ่อ pre-season ไปนะครับผมโอเคไปครับพร้อมแล้วก็ลุยเลยครับ มาครับคุณผู้ชมนัดแรกฝนก็ตกเลยครับ เตรียมตัวกันให้ ดีครับคุณผู้ชม
Hi, everybody. We're at the Kirklees Stadium.
เรามาอยู่กันที่
I'm Martin Tyler.
เคิร์ กเลสสเตเดียมนะครับ
Alan Smith is with me, and it's the start of the season for both these teams.
บ้านของทางด้านฮัด เดิลฟิลด์ นั่นเองนะครับ
It's Huddersfield Town against Derby County.
ไปครับ
Well, so much hope for both clubs before a ball has been kicked.
พร้อม เราต้องสู้ให้ สุดใจ
Nobody's made a mistake yet, and as a player, you just want to get off to a good start.
ดูครับว่าเรา จะสามารถพาทีมไป พรีเมียร์ลีกได้หรือเปล่านะครับ
Hopefully a winning one.
นี่ครับ Player to Watch ครับเวรูนี่ครับห้าประตูในสามแมตช์นะ ครับ
Wayne Rooney, as always,
สุดยอด
we would expect to lead from the front here.
ยังสุดยอดเหมือน เดิมครับสำหรับกัปตันคนนี้
Yeah, I mean, he's been played all over the pitch during his career, but you want to see him get it in the penalty box because he can be dynamic, devastating there.
ไป ลุยกันเลยดีกว่าครับ ฝั่งฮัดเดอร์ฟิลด์จะได้เคลียร์ ก่อนนะครับ
Terrific uh,
ก็อย่าลืมนะคุณผู้
entertainment uh,
ชมใครที่ยังไม่ได้กด
on offer here, I'm sure, as the game gets underway.
ไลค์นะครับรบกวนนะครับกดกันคนละหนึ่งไลค์นะครับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ครับ รบกวนหน่อยนะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่อง
Tom Huddlestone.
SacrificeGamer นะครับผมนะ เราจะได้แบบมีกำลังใจในการ
Huddersfield Town have this team at their disposal today.
ทำคลิปขึ้นไป เรื่อยๆนะครับ
Should have more than enough.
มาที่ ไอเจ้าโกเมส
I mean, they're all good defenders in their own rights, but uh,
ส่งต่อให้รูนี่มา ที่ทาวเส้นจังหวะนี้ลองทักทายหน่อยโอ้โห
in front of them, they've got players.
Well, the referee's decided to give the penalty, and it's a chance now to take the lead.
แถมโดนเตะด้วยครับจังหวะนี้ ยิงใส่แล้วโดน เตะจังหวะนี้ใบ
Well, it could be a vital decision, this one, and looking at it, I think he was correct in it.
เหลืองมาหรือเปล่า ครับ ไม่โดนครับ รอดตัวไปครับ
Penalty given, but no extra punishment for the culprit.
โอ้โหโดน เตะแล้วชนเลย
Yeah, I think that's fair enough. I mean, it was a foul, but uh, he's not denied an obvious goal-scoring opportunity there.
บ้าเอ้ย อย่างเถื่อน เอ้าจุดโทษเลยเหรอ โอ้โห เอาละครับแล้วเป็นเวลูนี่ครับจะยิง อาลูนี่จังหวะนี้ยิงโอ้โหโดนปัดได้
Saved by the goalkeeper.
โอ้โห
That will be a corner.
Not the best penalty, but a very good save.
Well, he's one of the most agile around, and he, he used it there, didn't he?
โอ้โหบอล โอ้ยโดนต้นแขน
Oh, he's going to pay the penalty for this, but the goalkeeper's done well.
ไม่เป็นไร ครับ อ่าจังหวะนี้ โอเครอเลนวิ่งหลุดขึ้นไปแล้วครับ
Trying to get the ball in behind.
ตรงข้ามเห็นแอนดอสทาว เซนมาจังหวะนี้มงโอ้โห
It's a good cross. Well, he used the inside of his head well, but not the outside.
โอ้ ย
Off target.
Yeah, just slightly mistimed that one.
หัวโล้นไม่ทำให้หม่งแม่น ขึ้นเลยทาวเส้น โอ้โหไปนู่น
And he'll have to go back to the training ground to improve that uh, part of his game.
Well, I thought he should have done a bit better
โอ้ยเสียดายครับ
there. He got himself a bit of space and he got on the end of that cross, but the execution not right.
เสียดายเลยครับสำหรับ เจ้าตัวนะทาวเส้น ลูกนี้จังหวะเมื่อกี้น่าจะจับก่อนแล้วยิงนะ บอลอยู่ที่ชินนี่
The direction of the pass and was able to intervene.
ครับ ส่งให้ทอมฮัดโดสตัน ออกข้ามมาให้ทาวเส้นครับมาที่โบเกลจังหวะ
Townsend.
นี้โอ้โหโดนเสียบ
Ball glued to his boots, it seems. Excellent work.
วิลล็อกครับเสียบแม่นด้วยรอบนี้
Being closed down here.
อ้าวแต่จังหวะ นี้ฮะเปิดมาแบบนี้
Chance to cross it.
ก็โอ้โห
He's a good crosser normally, but that's not a good cross. Goal kick.
ทำไมโดนดึงอยู่เหมือนทำอะไรไม่ได้ครับ เอาละครับบอลจังหวะนี้อยู่ที่
Well, the wide man can show his skills here.
ชุนก้า ขาชุนก้าวิ่งมาอย่างเร็วเลยฮะเร็ว จีเลยเปิดเข้ามาจังหวะนี้อุ้ย
Good position for the cross. Oh, struck the post.
โอ้ย เวเนยเกือบ
Cagey affair so far.
เอาบอลอยู่ที่ โกเมสครับเอา แล้วฮะบอลจังหวะ
Quite often in these kind of matters, it does open up as the game goes on.
นี้มาที่โรเรน ซ์ รอเร นอ้าวรอเรน เข้ามาในกรอบจังหวะนี้ลองยิงดูโอ้โหชนเสาเหมือนกัน
Great chance to go in front. Off the crossbar and back into the penalty area.
โอ้ย เอาละยังได้อยู่ครับ
In the lead there, but the woodwork denying them.
บอลอยู่ที่โลส
Just got to keep playing the way they are.
ส่งมาที่ชิน นี่ มาให้แองเจิล
Playing some good stuff at the moment.
โกเมสครับเห็นทางด้านของทาวเส้นจังหวะนี้ยิงโอ้
Threads it through.
โห
Tried to find the winning ticket in the raffle, but a couple of numbers short.
Yes, he took it early though.
โอ้ ย ยิงแรงจริงวันนี้เนี่ย โอ้โหไม่ตรงกรอบซะด้วย เครียดเลย ซิมสันครับ ส่งมาที่ชุนก้าชุนก้าถือมาที่ซิมสันจังหวะนี้ครับกูต้องเอาโลวิ่งตาม
Chance to get forward on the wing.
อีกแล้วโลจังหวะนี้เปิดเปิดโดนยิงโอ้โห โอ้ยแล้วก็หมด ครึ่งแรกเลยครับ
So it's half time and we're still waiting for that first goal.
นึกว่าจะโดนซะแล้วฮะจังหวะเมื่อกี้
Wayne Rooney sets.
เอาละครับและนี่คือสถิติของครึ่งแรกนะครับทางด้านของฮัดเดนฟิลด์ครับมีโอกาสยิงสองครั้งนะครับเข้ากรอบศูนย์นะครับแล้วก็ยังไม่มีประตูครับทางด้านของดาร์บี้ดีกว่าครับมีโอกาสยิงหกครั้งนะครับเข้ากรอบหนึ่งครั้งไม่ได้ประตูเหมือนกันครับยิงนกตกปลาเหมือนกันครับผมทางด้านของฮัดเดนฟิลด์ครับครองบอลอยู่ที่สี่สิบเก้าครับดาร์บี้ครองบอลอยู่ที่ห้าสิบเอ็ดครับ ทางด้านฮัดเดนฟิลด์ครับ tackle ไปแล้วสี่ครั้งครับดาร์บี้สามครั้งนะครับ ฮัดเดนฟิลด์ครับฟาวล์หนึ่งครั้งแล้วก็ที่เหลือเท่ากันที่ศูนย์ครั้งครับยกเว้นเตะมุมครับดาร์บี้ครับเตะมุมไปแล้วทั้งหมดหนึ่งครั้งนะครับผมมาเรามาต่อกันที่ครึ่งหลังเลย
Well, we're going to get some thrills in the second half.
<laughs> ขอสามแต้ม ก่อนเถอะนัดแรก
We're going to get some spills, that's for sure, because it's...
ของแชมเปี้ยนชิพเนี่ ย มาที่แอนดรอสทาวเส้นแทงมาจังหวะนี้ให้โบเกล
Andros Townsend. It's good passing, probing.
โบเกลเปิดมาจังหวะนี้ให้ทางรอเล่นยิง
Low cross area.
โอ้โหเอาอีกแล้ว
It's bounced back off the bar. Good defending. No problem in the end.
โอ้ยกูละเครียด
Nothing wrong with that effort on goal that we just saw.
โอ้ยเครียดไปถึง โอ้โห
Just a bit unlucky that it didn't go in.
บอลจังหวะนี้ที่โกเมสส่งต่อให้ทอมฮัด โดสตันครับ
So what about Derby County's next game?
จังหวะนี้ยก ยาวๆ มาให้ทางด้านของรอเลนวิ่ง
Well, they're playing Swansea City in the next match in the Championship.
รอเลนจับขึ้นมาแล้วก็
And
ยิงโอ้โหจนได้
That's the opener.
โอ้ยหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผม
Better side.
โอ้โหกว่าจะได้
Score when you're on top. We wondered whether they would do that,
นี่ครับบอลจังหวะนี้ ฮะทอมัสโดสตันโยนยาวๆมาครับนี่ฮะรอเลนเอาหัวมงก่อนที่จะซัดเข้าไปครับ
but they have done.
Some might say you'd prefer to score from twenty-five yards.
สวยงาม มากครับลูกนี้
Let's go along with that. This is all about instinct.
โอ้โห ยอดครับใครว่าสวยนี่กดไลค์เลยครับคอมเมนต์คุยกันได้ครับผมเห็นก็ถ้าตอบได้ผมก็จะตอบแล้วกันนะครับผม เอาละฮะนาทีที่ห้าสิบเก้าเมื่อกี้ครับหนึ่งประตูครับ ในแชมเปี้ยนชิพครับรอเลนส์ครับผม
And that
สุดยอด
has opened the scoring. one nil here. A war chest for
โอ้ โหอิมโมมิเล่ครับย้ายไปที่แมนยูครับผม
transfers to improve their squad, Manchester United. And this is one move that they have now made.
ซื้ออิมโมบิเล่เหรอ เนี่ย สุดยอดเลย
And he is a good player.
ทีมเก่าเรา
He's
Active work, hasn't he, this uh, holding midfield player today?
เอาละ ครับทางด้านของ ดาร์บี้ครับเปลี่ยน ตัวนะครับเหมือนเดิมครับพักทางด้านฮัดโดสตันเหมือน
And uh, been rewarded, really, I guess you could say, by
เดิมครับเอาเบลลิกเข้ามาแทนนะครับ
um, getting a bit of a breather with the substitution now.
เอาจังหวะนี้โอเคตัวเซเบ้หม่งบอลไม่ได้ครับบอลมาที่โร
He came out on top.
ส
So we're coming down now towards the last fifteen minutes.
ส่งต่อให้โกเมส ครับ บอลอยู่ที่รอเลนส่งที่เวนรู นี่
Wayne Rooney.
รูนี่ครับอ้าวเปิดทางให้อย่างนี้ส่งต่อให้ทางด้านเบลลิก โอ้โหลืมไปแม่งยิงกาก
The shot gets blocked. That's safely away.
บอลอยู่ที่โกเมสครับส่งมาให้ทางด้านของ
Gomez. Threads it.
เวนรูนี่ยิงโอ้โห
Oh, it's an offside decision.
โอ้ยแถมล้ำหน้าซะด้วย
Well, the players can't believe it, and neither can the crowd, but it's the right decision.
Well, the losing manager is summoning an extra attacker to try and get back into the game.
โอ้โห เอาละฝั่ง ตรงข้ามเปลี่ยนตัว ด้วยครับ
They just put extra onus on those midfielders, but
แล้วฝั่งของเราครับ
those strikers will be hoping they can get good service now from the midfield.
ขออนุญาตเปลี่ยนตัวอีกครั้งครับ ขอพักแองเจิลโกเมสนะครับเพราะว่าวันนี้ดูเหมือนเงียบๆนะครับเอาโฮมลงมาแทนนะครับ ตรงตำแหน่งนะครับผมตานี้ บอลมา ที่แคมเบลให้วิลล็อกครับเปิดมาจังหวะนี้เสร็จ
Now Campbell.
ตัวเซเบ้ครับ
Good way to nick the ball back. Quick thinking.
บอลอยู่ที่รอเลนแล้วก็หมดเวลาเลยครับคุณผู้ชม
And it's come to an end here with the final whistle.
อี ทางด้านของดาร์บี้ชนะ ด้วยสกอร์หนึ่งต่อศูนย์ครับเก็บ
First weekend of the season, a great way to start it.
สามแต้มแรกมาได้ฮะ
They've won and they've really looked the real deal for the first ninety minutes.
โอ้โหทัน เซอร์นี่ยังไงก็ฝนตกไงแม่งก็ยืนรอเหมือนเดิมฮะ
Long way to go, of course.
Oh, an awful long way to go, but what a start.
โอเค
The players trudging off the pitch, they'll be hopeful of good things this season.
ก็ยังดีครับหนึ่งต่อ ศูนย์ โอเคครับผมวันนี้ก็เอาเป็นประมาณเท่านี้ก่อนแล้วกันละครับก็เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมชอบกันหรือเปล่าครับก็ถ้าชอบนะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับช่วยกันนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่อง SacrificeGamer นะครับวันนี้นี่เราได้เท้าเส้นมาถือว่าโอเคนะตอบโจทย์ทางด้านขวาขึ้นเยอะนะครับเพราะว่าไนท์นี่มันไม่ใช่ปีกแท้ๆเป็นกองกลางนะครับเลยทำให้เหนื่อยง่ายนะฮะ นะโอเคแล้ววันนี้นี่รูนี่นี่ถือว่าฟอร์มใช้ได้ครับถึงจะยิงไม่ได้ก็เถอะ นะครับโอเคยังไงก็ฝากติดตามต่อใน part หน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ